ใครที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถไฟ จะต้องไม่พลาดโปรแกรมขบวนพิเศษ Kiha หนึ่งแปดสาม ที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดทริปท่องเที่ยวในหลายเส้นทาง โดยครั้งนี้ได้มาร่วมทริป นั่งรถอีแต๊ก ตามรอยอารยธรรมขอมโบราณ ชอปสนุกสุขธรรมชาติ แอท สระแก้ว ยลความงดงามของแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา เส้นทางนี้ออกเดินทางจากสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพง ด้วยขบวนรถพิเศษ Kiha หนึ่งแปดสาม สู่สถานีอรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว จากนั้นมาเปลี่ยนขึ้นรถบัสปรับอากาศ เพื่อมายังสถานที่จุดหมายแรกก็คือ ละลุ ชมดินแดนมหัศจรรย์ที่เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทางธรณี เกิดจากการยุบตัวหรือพังทลายของดิน จากนั้นเที่ยวชมปราสาทสด๊กก๊อกธม ชมปราสาทขอมและโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดสระแก้ว มีอายุกว่า เก้าร้อย ปี เป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมตามคติความเชื่อในลัทธิศาสนาฮินดูในอดีต และมาไหว้พระที่วัดแม่ย่าซอม เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจของชาวอำเภอคลองหาด ชาวบ้านนิยมมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล และขอพรรูปปั้นแม่ย่าซอม จากนั้นชมสวนทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ซึ่งเป็นสวนพุทรานมสดปลอดสารพิษ ปิดท้ายทริปด้วยการมาช้อปปิ้งที่ตลาดโรงเกลือ ตลาดค้าขายชายแดนขนาดใหญ่ที่มีร้านค้านับพันร้าน สามารถมาเลือกซื้อสินค้าที่มีขายทั้งมือหนึ่งและมือสอง อาทิ กระเป๋า รองเท้า เสื้อผ้า ที่มีให้เลือกกันอย่างมากมาย สำหรับใครที่สนใจโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษของขบวนรถไฟนำเที่ยว Kiha หนึ่งแปดสาม สามารถตรวจสอบเส้นทางท่องเที่ยวได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือโทร หนึ่งหกเก้าศูนย์